นะ บักใดว่าถือโชคดีครับครับ อ่า หลายอย่างหลายอย่างครับเวลาไปครับ อ่า อันนี้หมายความว่าอายุเล่านี่นี่ตอนนี้ผมเบิ่งเนี่ย อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ครับ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เป็นลักษณะที่ว่า เป็นควีนไม่ใช่เป็นควีน ควีนก็คือราชินี หน้าตาสวยเหมือนกับองค์ราชินีเข้าใจไหม อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วทีนี้ดูดีนะ เพิ่นก็จะมีความต้องการทางเพศเขาเจ้าเอิ้นเข้าใจไหมอันนี้คือ เป็นคนที่ เบิ่งนี่นะเดี๋ยวเราเบิ่งบ่ได้ครับ ครับเรียนจบมา คำว่าพฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมมนุษย์ พฤติกรรมมนุษย์อ่า อันนี้ดูดีๆนะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผู้หญิงชาวสหรัฐอเมริการู้ว่า บางทีดูดีนะลูกนะผู้หญิงชาวสหรัฐอเมริกานะ ตอนเป็นเด็ก โอ้ยขนคิงลุกเข้าใจไหม รถจักรยานล้มนี่ ไบซิเคิล ล้มอ่า แขนหักขาหัก เข้าใจไหม อ่า แขนหักขาหักง่าย เพิ่นเลยหาสาเหตุบ่พ้อ เข้าใจไหม บักซักนี่บักห้านี่ นี่ นี่นี่นี่เรียนจบมานี่นั่งเว้าอยู่นี่ ก็เลยบอกว่าสั่งข้าวเหนียวประเทศไทย ไปกิน ไปเสริมกระดูก เสริมกระดูกเข้าใจไหม สั่งสั่งบริษัทแมคโครครับส่งไปเพิ่นเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหม แม่นว่าเออเราบอกเออนั่นแหละครับร่างกายเรานี่ เราออกกำลังกายไปหน่อยเนื้อหนังของเพิ่นนี่ ไม่ได้เหี่ยวเนี่ยนะ ไม่ได้เหี่ยวนี่เจ็ดสิบกว่าเรามาเบิ่งคนไทยนะเจ็ดสิบกว่า อ่า I <laughs> มัน you miss uh in ยู เอส เอ versus Miss Seed Thailand year old yes okay อ่า twenty-one year old yes okay อ่า Thailand ยู เอส เอ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เอทสุยมวยกู yes ถ้าเบิ่งนั้นเราจะเปรียบเทียบนั่นแหละครับ